สวัสดีครับเช้าๆครับแม่ค้าแม่ขายมาเริ่มมาขายของวันจันทร์ตลาดนัดวันจันทร์ ของมากเดี๋ยวเด้อ มาแกะแกะ หนึ่งหกโมงสามสิบนาทีนะครับ
ลงแข่งในรอบรองชนะเลิศ
แล้วก็
สูงที่สุดแล้วนะครับ กับ
กำลังตั้งร้านครับ แม่ค้าแม่ขายตลาดนัดโนนสูงเช้าเช้าจันทร์ที่สิบห้ากันยายนหกแปดครับ กำลังตั้งร้านนะครับ ครับจันทร์ที่สิบห้ากันยายนหกแปดหกโมงสามสิบนาทีตอนนี้ก็แม่ค้าแม่ขายครับ อีกสักหน่อยพอรถไฟมาปุ๊บ เดี๋ยวหน่อยมาโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย คนก็จะมาตามเล็กน้อยมาซื้อกับข้าวกับน้ำอะไรโนนสูงมาก มันจันมากอะมากจริงมีหลากหลาย อ่า เป็นตลาดเอ่อศาลเจ้ารอบศาลเจ้าหลายๆจุดครับ สี่หาห้าถนนแยกกัน ดีครับ